สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้ทุกคนอยู่กับแอดมินี่นะคะ เดี๋ยววันนี้มาเจอกันในคลิปสั้นๆนะคะ เป็น เลขดับ ล่างทุกหลักนะคะ สถิติเนี่ยดับเอาอยู่มาแล้ว สิบเก้า งวด เป็นสูตรใหม่ของแอดมินี่นะ แต่อาจจะเป็นสูตรเก่าของพี่ๆหลายๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันก็แล้วกันเนาะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ กดหัวใจกดไลค์รัวๆ เอฟ ซี ท่านใดเพิ่งจะเข้ามาติดตามนะคะ กดติดตามให้แอดมินนี่ด้วยนะใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามีนัดกันในซุ้มหัวยกที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ ดูคอมเมนต์นะคะ มีหลายๆคนซาวเสียงออกมาว่ายังไม่เห็นสูตรทำเงินเลยนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ประมาณหนึ่งทุ่มเดี๋ยวลงสูตรทำเงินให้นะคะ ก็จะรวบสองสูตรเลยนะคะ ในคลิปเดียวนะคะ อย่าลืมนะกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ส่วนใน Facebook นะคะ ลองเข้ามาดูนะประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ถึงหนึ่งทุ่มสิบห้าเดี๋ยวแอดมินลงให้นะในสูตรทำเงินนะคะโอเคค่ะ ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วนะคะ กดแชร์กันแล้วนะ เราไปคำนวณกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสูตรดับล่างทุกหลักนะคะ ความหมายของเลขดับล่างคือเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างนะคะ ก็เอาไว้ลดต้นทุนนะคะ เราก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะเข้าไหมนะคะ แต่ว่าสถิติของเขาเนี่ยถือว่าเดินยาวมากๆเลยนะคะเข้ามาแล้วกว่า สิบเก้า งวดนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แล้วก็วิธีการคำนวณง่ายมากๆไม่น่าเชื่อนะคะทุกคน เราจะนำเพียงแค่หลักสิบล่าง คูณสาม เท่านั้นเองค่ะ ได้แล้ว เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างนะคะ อย่างงวดนี้นะ ในงวดที่ออกหนึ่งหกนะคะเราก็ใช้เลขรางวัลในงวดที่แล้วมาคำนวณนะ โดยการนำหลักสิบล่างคูณสาม สามคูณสามได้เก้า นะคะ เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลขเก้าออกหนึ่งหกเห็นไหมคะ ตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้ ถือว่าสูตรเข้านะคะ ใครที่ใช้สูตรนี้อยู่นะคะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เข้าจริงๆนะคะหนึ่งคูณสามได้สาม ออกหกสอง ต่อไปนะหกคูณสามได้สิบแปดออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคูณสามได้สามออกหกเจ็ดนะคะ หก สาม สิบแปดออกเก้าหนึ่ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดออกสี่หกนะ สี่ สาม สิบสองออกหกหก หก สาม สิบแปดออกสี่สี่นะ สี่สอง สี่ สาม สิบสองออกหกสาม หก สาม สิบแปดออกหนึ่งสี่ หนึ่งคูณสามได้ สามออกเก้าหนึ่งเห็นไหมคะไม่มีเลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดออกแปดห้า แปด สาม ยี่สิบสี่ออกแปดเก้า แปด สี่ สาม เอ้ย แปด สาม ยี่สิบสี่ออกหกหนึ่ง หก สาม สิบแปดออกศูนย์เก้า ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ออกสี่สาม สี่ สาม สิบสองออกเจ็ดเก้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดออกเจ็ดแปด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดออกเก้าหนึ่งงวดนี้ก็ง่ายๆเลยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดค่ะ เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลขเจ็ดนะคะ พี พี เอฟ ซี ที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าพี่ๆมีเลขดับตัวไหนมาแบ่งปันอีกนะคะก็สามารถที่จะแชร์กันได้เลยแต่ว่าแอดมินขอสถิติด้วยนะคะเพราะว่าสถิติค่อนข้างสำคัญนะคะในเรื่องของการคำนวณนะคะ โอเควันนี้ก็มาส่งทุกคนเพียงเท่านี้นะคะแวะมาทักทายกันนะคะแล้วก็แวะมาบอกว่าเดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งจะลงสูตรทำเงินให้นะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ อาร์ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสั่งจองหนังสือเวลาแอดมินส่งให้หมดแล้วนะคะตอนนี้ยังสามารถสั่งจองได้จนถึงวันที่สิบสองนะสั่งจองได้ถึงวันที่สิบสองคนที่สั่งจองแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพสามกลุ่มด้วยกันนะคะในกลุ่มไม่มีการหาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่แบ่งปันแนวทางตัวเลขแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวถูกเลขสามตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะรวยรวยรวยรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบหกเมษายนนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น